ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญ ขอให้ท่านได้รับผลบุญด้วยกันนะคะ โจฮาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสร้างองค์ปู่พญานาคกลางสระน้ำ และร่วมพิธีสมโภชพุทธาภิเษกอุโบสถ ณ วัดพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ ตามพวกเราสองคนมาชมบรรยากาศในงานด้วยกันได้เลยค่ะ
บทอธิษฐานจิตก่อนนอนด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วนจงมาช่วยส่งผลดลบันดาลให้ข้าพเจ้าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีดวงปัญญาสว่างไสวขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าพรั่งพร้อมสมบูรณ์ไปด้วยสมบัติมหาศาลให้เหลือกินเหลือใช้เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบายไปทุกภพทุกชาติขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณจงทุกประการเทอญนิพพานะปัจจโยโหตุ
มองเป็นจึงเห็นธรรม ข้าพระพุทธเจ้า ขอพึ่งเอาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสรณะ ไม่มีสรณะอื่นยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าค่ะ